ตัวดำเนาะ
ตัวดำ
ตัวเขียวขึ้นไว้แต่ว่า
ตัวดำ ตอนนี้ไต่ไม้ด้วยเห็นบ่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วมีค้างไม้
โอ้ยเอาตัวเขียวบอกโอ้ย ขึ้นพร้อมกันเลยอยู่ไต่ไม้เบิดสอง
มันบังไม้
แมนมันบังไม้ข่อยเลยบ่ยิงคือกัน โอ้ย
นี่ละนี่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้ย
เขียวใหม่
ของใหญ่ครับพี่น้องของใหญ่ อุ้ย ปาด รอตัวเมียครับรอตัวเมีย รอตัวเมีย อุ้ยมาแล้วตัวผู้ตัวแม่ตัว โอ้ตัวแม่ขึ้นแล้วแว่งครับ
เดี๋ยวจะเป็นอะไร จอทั้งจอมันขึ้น เดี๋ยวขึ้นแล้วก็อย่างนี้นะ
บ่ขึ้นโอ้ตัวเมียสุดยอดเลย มันหันหัวมาแล้วเนาะ มันคือโดนแต่บ่อยบ่ขึ้นอะไรปานโอ้ยขึ้นละผูขึ้นละโอ้ยผูขึ้นละ แม็กหลุด ตายตาย ผูขึ้นแล้วไง
ขึ้นลงสานะตัวนะ กายไปละ
แบบบรีดเลย ใส่ละฟองอากาศ แบบบ่เห็นฟองอากาศเลย โอ้ยปลาแม่ปลาแม่
ไง
โอเคโอเค เดี๋ยวรอตัวผู้ครับ
มันจิบได้แต่จิบบ่ลง
โอ้
ซ่าๆ
สุดยอดสุดยอด อยู่แล้วแต่เจ้ายิ่ง ผมซ้ำลงไปแบบ เอาชั่วสิ
รอทางนี้รอบัง
โอ้ยเจ็บเจ็บบ่
บ่เจ็บบ่เจ็บ
บ่ถึกเลยบ่
เจ้าตีนกุ้ยมัน
โอ้ยเสียดายดิ จิบหรือยังวะ
ฮะ
ปลาจิบหรือยัง
ปากมันกำลังขึ้นพอดี
โอ้ย
ใหญ่อยู่ใหญ่
บ่หนีดอกบ่หนีดอก
เจ้าตีนยืดมาหันมันก็
จักแล้วก็ว่าท่านบ่นะคือว่ามันสิบ่ทันจิบนะ โอ้มันจิบเหลี่ยมนอกพุ่นเนาะ พอ2 นาทีเคิงบ่ อ้าวบัดนี้ เอาแล้วไปจังไดเนาะบานนี่
อยู่นี่
วันนี้มานั่งอยู่บนห้าง ตรง หน้าบ้านเป็ดนักล่า ห้างที่ขึ้นมันเนี่ย สูง14 เมตร จากผิวน้ำขึ้นมา นั่งได้แค่ ประมาณ10 นาทีก็ พานบอยเหลือบไปเห็นชะโดจับคู่ ว่ายออกจาก กอง วัชพืชที่ทำเป็นรังปลาชะโดนี่เอาไว้ แต่ว่าพอว่ายไปจิบแล้วแกก็ว่ายกลับเข้ามาในซุ้มกอหญ้าเหมือนเดิม จังหวะยิงอยู่ตรงนี้ครับยิงอยู่ตรงช่องตรงเนี้ย เดี๋ยวซูมนิดนึง วันนี้ให้พานบอยลงไปงม เกี่ยเอาพวก ตะไคร่น้ำออกไปก่อน ให้พานบอยเอา กล้องถ่ายใต้น้ำลงไปด้วย ยิงตัวเมียนะครับ มีจังหวะยิงตัวผู้หลายรอบแต่ก็ เลือกที่จะยิงตัวเมียก่อนเนาะ สุดท้ายพานบอย ยิงพลาดในจังหวะที่ห้างขยับ ยิงปลาชะโดตัวผู้ไม่โดนแกก็หนีไปเลย งมทีเดียวน่าจะเจอ น่า โอ้พานบอยเก่งเหมือนเดิมนะครับ ไม่เคยพลาดครับทีเดียวเจอเลย ไงไปไหน ซีบ่ สี่บ่ โอ้ ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับเข้าใจว่าไซส์สูสีกันแต่ว่าตัวสีออกลายๆกับตัวสีดำก็เลือกยิงตัวเมียก่อน <laughs> โอเคทีแรกว่าจะทำคลิปปลาทูแล้วนะปรากฏว่าได้ยิงตัวเมียตัวเดียวเนาะตัวผู้ จังหวะยิงผิดพลาดนิดนึง โอเค อ่ะเดี๋ยวลงไปดูกันใกล้ๆแล้วก็ ดูว่ากระสุนโดนตรงไหนบ้าง เดี๋ยวขึ้นชั่งน้ำหนักดูด้วย ยังบอย
โอ้ยบ่ถือ
บ่ถือกระจักหน่อยเหรอ
มันถืออยู่บ่
ถือกอยู่บ่
จักแล้ว
บ่ถือกระจักหน่อยโอ้ยได้ยกปืนหามเอ้ย เอาอีกเดี๋ยวก็ขึ้น
ตัวเก่าหั่นบ่
ตัวเก่าเลย
โอ้มันเจ็บเนาะ
โอ้ <laughs> บ่ได้ไปใส่บ่ได้ไปใส่อยู่หันละเจ็บแล้วเด้อเจ็บแล้วเร่งไปเลยเร่งไปเลยเจ็บแล้ว มันคือโดดวะมันถือกันไหนวะ
มันเพิ่นจิบน้ำธรรมจักว่าไหนมึงบ่เห็นสำได้บ่หั่น
จิบละจิบละคิดว่าจิบละคิดว่า หูอยู่ว่าเจ้าสิมาบ่ทันก็เลยเน็บก่อน
พยายามบ่ตีนะว่าจะได้ก็บ่ทัน
เออ
ก็ขาผ่าอยู่จังซี่เนาะ
<laughs> คิดว่าจะออกไปนอกเนาะบ่ไปเว้ยเจ็บแห้งเจ็บแห้งบ่ แต่ว่าดอกแรกตั้งแต่ถือของเจ้าเจ็บแห้ง
คิดว่าถือบ่มัน
ลักษณะปลาโดดอาจสิเป็นหลอดทอง แต่ว่าบ่เห็นเกล็ด สงสัยสิบ่ถือ
ต่อไปเปิดได้มึง
คิดว่าหลอดทอง
ได้ พลาดละนัด สองนัดเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวคดีกู ขนาด
เอาให้มั่นใจชะโดใหญ่
สิอยู่บ่ล่ะ ลงเลยนี่ ลงเลยปะ
ลงเลยแล้วแมนนี่ไพ่จวดจวดอยู่หันจะเฝ้า มีฟองอากาศขึ้นครับมีฟองอากาศขึ้น โอ้ตัวนี้ต้องมี5 บวกครับ
ลงเลยนี่
ฮะ
สิลงเลยสิลงเลย
ผมสิเฝ้าเนาะ
เออ เสื้ออยู่หอด
ให้พานบอยลงไปชันสูตรเดี๋ยวแกจะฟื้นเร็วโอเคโอเค ลงโลดลงโลดเออละซื้อตีนละโลด เจ้าเหยียบปลาเลยตอนนี้ครับ นั่นละละยุซื้อไปพ่ายจากนั้นครับ ชะโดใหญ่ชะตาขาด <laughs> เออ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ใต้ท้องเรือใต้ท้องเรือเข้าไปทางในหน่อยนึง น่าโอ้ยโอ้ใหญ่มาเริ่มใหญ่มาเริ่ม เออโอ้เลือดเต็มมือเลยโอ้ย ผ่านบอยกำสองมือเลยโอ้สุดยอดสุดยอด โอ้ชะโดใหญ่ชะตาขาดครับ เออ เป็นชะโดตัวผู้นะเป็นชะโดตัวผู้ที่พันบอยยิงพลาด ก่อนหน้านั้นน่ะ ประมาณว่ายิงโดนไม่ใช่ยิงพลาดยิงโดนแต่ว่าเหมือนกระสุนจะไม่โดนจุดสำคัญ เออ เออ <laughs> วันนี้เปลี่ยนห้างมาขึ้นที่ห้างลูกผสมครับ มาขึ้นที่ห้างลูกผสมที่ยิงปลาแรดรอบเมื่อวานน่ะเมื่อวาน แล้วโน่นห้าง ไหนอะ อ้าวคลิปอยู่ไหน อ๋อโน่นห้างอยู่โน่น ห้างที่ยิงปลาชะโดคู่เมื่อตะกี้ ยิงเสร็จแล้วแกว่ายข้ามมานี่น่าสักประมาณ400 เมตร แกบาดเจ็บแล้วแกว่ายข้ามมาแล้วก็มานั่งรอดูปลาแรด ที่บอกว่าไซส์โลหน่อยๆอ่ะ ที่ว่าเก็บไว้ให้พานบอยยิงเมื่อวาน พานบอยนั่งฝั่งนี้นั่งหันหน้าอยู่ฝั่งนี้ เป็ดนักล่านั่งหันหน้ามาอีกด้านหนึ่งปรากฏว่า ปลาตัวผู้ แกขึ้นตรงเนี้ย โอ้แกชะตาขาดจริงๆครับไปเลย <laughs> ไป เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับไปดูใกล้ๆว่ากระสุนโดนตรงไหนบ้างครับโอเค มาดูกันใกล้ๆครับคลิปปลาทู ตัวเมียที่ยิงก่อนนะครับ กดไป3 เม็ดปรากฏว่าเห็น2รูนะครับ รูนี้ทะลุ รูนี้ทะลุออกฝั่งนี้ แต่รูนี้ไม่ทะลุ แต่ชะโดตัวผู้เนี่ย ทั้งพานบอยทั้งเป็ดนักล่าใส่ไปหลายนัดทีเดียว นี่แค่รอยถลอกไม่มีรอยกระสุนเข้า ยืมหน่อย ไม่มีรอยกระสุนเข้าแค่รอยถลอกน่าจะเป็น นัดที่เป็ดนักล่ายิงแล้วปลากระโดด ส่วนนัดที่ทำให้ปลา ชะตาขาด นี่เลยครับ แผลนี้น่าจะเป็นนัดที่ผ่านบอยซัดลงไป ส่วนแผลนี้ไม่มั่นใจว่านัดเดียวหรือว่า2นัดเพราะว่ารูใหญ่มากน่าจะเป็นรูเข้า ไม่มีรอยทะลุด้วยนะครับ สมมติว่ารอยนี้2นัดแล้วกันเนาะโอเค ใส่ไปตั้งหลายเม็ด เห็นแค่3รู เดี๋ยวมาชั่งดูนะครับ เอาตัวผู้ก่อน ตัวผู้เป็ดนักล่าเดาว่า4 กิโล 6 ขีดนะครับ เดาว่า4 กิโล 6 ขีด
เพราะว่า
พันบอยบอก
4 โล 3
4 กิโล 3โอ้3 กิโลครึ่ง โอเค เอา3 กิโลครึ่งยกลงก่อน มาดูตัวใหญ่โอ้ตัวใหญ่นี่อ้วนมากนะครับเป็นนักล่าเดาว่า4 กิโล 9นะครับ เดาว่า4 กิโล 9
เอา ลดมาเป็น4 โลครึ่งเนาะ
พันบอย บอกว่า4 กิโลครึ่ง อ๋อได้แค่4 กิโล 2 ขีด <laughs> เอา2ตัว2ตัวชั่งรวมกันเลยโอ้ผิดพลาดไปเยอะเดาน้ำหนักผิดพลาดไปเยอะ สองตัวรวมกันนะครับ จะได้ดูอลังการนี่เลย
เกือบ 8 ขีด
7 กิโล 7 กิโล 6 ขีด ไม่ถึง8นะครับ7 กิโล 6 ขีด เพราะว่าดูจะช่างถ้าดูเอียงอาจจะมองเห็นบางเข็มไปอีกเลยไปอีกโอเค คลิปปลาทูครับ คลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์อยากให้พูดดูก็กดแชร์ครับ ใครยังไม่กดติดตามครับกดติดตามช่องเป็ดนักล่า เดี๋ยวจะไปยิงมาให้ดูกันบ่อยๆครับ คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ